หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะฮิตาชิทางขบวน หมายเลขอะไรฮะวันนี้เปิดไฟมาด้วย หมายเลขอะไรฮะ ฮิตาชิฮะวันนี้ บางวันได้พี่ฮีนะครับ สี่ห้าสองสอง อ่าฮิตาชิสี่ห้าสองสองนะ นี่แหละฮะ
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
บางวันของหนึ่งหนึ่งหนึ่งได้ฮิตาชิมาทางขบวน
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของสำคัญ
ถ้าวันไหนที่ได้พี่ฮิตาชิวันนั้นคือสุด นะครับสำหรับขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ลงจากขบวนให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
นะครับ ถ้าวันใดที่ได้ฮิตาชิบอกเลยว่าสุดจริง
ขบวนรถที่จะให้ความสนุกเป็นขบวนรถเร็วจากบน
ถึงรถจะล่าช้าก็ตามแต่สุดมากนะครับ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีน้ำพุที่เราภูวาปลายทางสถานีเวียงชัย
อ่า
ผู้โดยสารที่จะโดยสารที่ว่าแล้วโปรดนำสิ่งของสำคัญนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
โอเคบางวันขึ้นเยอะบางวันขึ้นน้อย นะครับอ่า แต่ก็อย่างที่บอก นะครับ สีชมพูฟุ้งฟริ้ง
ขบวนรถต่อจากสถานีชุมแสงมาโดยจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
ผสมเหลือง อ่า
บางหน้าปากทาง ทุกสถานีต่อไปค่ะ
ออกไปอย่างสวยงามฮะหนึ่งหนึ่ง วันใดที่ได้พี่ฮิตาชิวันนั้นคือสุด นะฮะ อ่า ไปสวยงามฮะ เฮ้ยมีตู้รถนอนด้วย เฮ้ยว่าแล้ว ตู้สุดท้ายอือหือ